สวัสดีครับพบกับ FBF GAG Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กับกับ Left four Dead part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ
ปฏิกา
เก้าเก้าเก้า
ไม่เก้าก็สิบจะไม่ใช่
ขนาดทีมงานแม่งยังงงเลยครับเออช่างแม่งเถอะครับไปครับ
ไปเลยครับไปด่วนครับ
ไปครับไปครับ
ผมตามหลังครับ
มันต้องไปที่ตรงเรือ
ทำไมมันตายยากจังครับ
ใช่ครับต้องมันต้องไปรออยู่ตรงเรือครับ
มันต้องกดแล้วก็รอใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
นั้นน่ะ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรวะเป็นชาเล็กอุ้ย ไอคิวไม่ทันเลย ใครแม่งหยิบอะไรไป
ฮาวิทครับฮาวิทหน่อย
บุรีนาเคนี่แม่งแบบมืออย่างไวอ่ะแม่งเดินหาของก็เลย
ว่องครับแถวบ้านเขาเรียกว่อง
ไอ้ว่อง
อะไรผมอยากได้ขวานบ้างอะ มี
ก็หาหาซื้อตามร้าน
ให้ตากล้องไม่เถอะแต่
ห้างสรรพสินค้า
น่าสงสาร
เพราะ
ชั้นนำทั่วไป
ตากล้องครับอุ้ย
เพราะตากล้องโดนลุมบ่อยมากตากล้องก็อยากได้อาวุธประชิดนะครับ
ตากล้องโดนตีนบ่อยมาก ไม่เห็นพี่ยา
เอ้ยอะไรใครเออมันตบ
อย่าดม
ไล่ฟันครับ ฮันเตอร์
ไหนโอ้ยโดนเลยไง
<laughs> เจอเลยครับ
เฮ้ย
อะไรวะ
Smoker ดึงไป
ไหนวะ
มันจะดึงผมเมื่อกี้
ทำไมมันเรื่องเยอะไอ้ไอ้โหบุรีนาเคแม่งวิ่งนำหน้าไปเลยอะ
กูก็
มันจะรีบไปไหนวะ
ยิง Smoker
สเปกเตอร์อยู่ไหนวะ
Smoker อยู่นั่น
ไปสเปสเปกเตอร์เหรอสเปก
Smoker โม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เตอร์ เออ
ไม่รู้ใครจะไปรู้
ไม่มีใครมาเลยครับ
กูจะเดินตามแม่งไปอยู่ไหนวะ
ในนี้มีอะไรเปล่าวะ
มี Smoker กับ
นี่กูเจอแล้วเจอแล้ว
Spitter
โอ้โดน Smoker
เจอแล้ว
เรียบร้อยครับ
เจอแล้ว ที่หนีกูไม่ไหนตายช้า
Spitter อยู่แถวๆเนี้ยครับ
ฆ่าไปแล้วเดินตามล่าง เฮ้ยในบ้านมีอะไรโอ้ในบ้านมีถังน้ำมันดี
เฮ้ยแข็งมา
ไหน
ได้ยินทันทีสะเทือนกูหลอนเองอะ
เปล่ายิงถังน้ำมัน
อ๋อ
อะไรเนี่ย ไป
กูเริ่มหลอนแล้ววะ
ตรงนี้มีเชฟกระทะเหล็กครับใครเอาเปล่า
ไม่เอาอยากได้ขวานเอ้ยขวานอยู่ในโรงรถจำได้อยู่
โหเดินเขาก็เดินไม่รอกันเลยนะแต่มองคำก็เดินช้าก็
อุ้ยเพียงโอ้โหระเบิดเพียบ โอ้ย Charger เฮ้ยโหได้ดับ
เจอวัวล้อ
ได้ดับซามูไรแล้วเพื่อน
เฮ้ยกัตนาเหรอ ทีมงาน
ไม่ใช่คาตานะ
อ๋อ
เป็นดาบดาบฟันสเต็ก
สปาร์ต้าครับ
สปาร์ตาเฮ้ย
สปาร์ต้าเออ
เฮ้ยขอขอหน่อยขอขอขอ
ดาบฟันสเต็ก
ดาบไม่มีครับไม่
เฮีย
ขอขอขอ
นี่ดาบ
ไป
ขอได้ไหมครับ ผมขอ
ใครปาเบิดวะ มึงปาอะไรอย่างงี้เนี่ยปามัน
อ๋อมันมันเป็นสูตร
นู่นนู่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับเรียบร้อยครับ
เฮ้ยใครเจอวิทย์วะ
เฮ้ยไอ้ไอ้แบงค์มันยิงวินหรอ
เปล่าครับ
เอามันมาแล้ว
นั่นไงผมโดนชักกี้ครับ ช่วยกูด้วย
ทางวิทย์
เฮ้ยกูโดนนะ กูปา Molotov โดนวิทย์
เจอวิทย์หรอก หน้าวิทย์เกือบตบมึงอยู่แหละ ใครต้องไปยิงวิทย์วะ
ปา Molotov โดนวิทย์ว่ะ
ใครยิงวิดวะ
กูปาระเบิดไฟโดนวิทไง
ไอ้แบงค์ไอ้สอนยาเลย เฮ้ย Spitter มา
โอ้โหผมโดนอีกแล้ว
ต้องโดนอีกแล้วครับ
โดนตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว
เออตั้งแต่ part ที่แล้ว
หลาย part ที่แล้ว
ไอ้ part ที่แล้วเลย
ตั้งแต่ part สามอะจำได้อยู่
ไอ้จะทุกพาได้ตากล้องไม่ โดนตลอด
ตบเหลือเกินตบเพื่อนมองคำผมนับถือมองคำนะครับ
รวยมากมองคำ
มองคำ
เร็วๆครับเร็วๆครับรีบๆจบด่านนี้ไปกดเรือให้
กระเพกอะเนี่ย
เฮ้ยไปกดไอ้ปุ่มนั่นมา
รีบไปกดครับ
ตุ่มชะตาชีวิต
เราไปกองกันอยู่บนเปล่า
เฮ้ยตรงนี้มีเข็มมี
ดักประตูไว้เลย
เฮ้ย Boomer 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 บนหลังคา
เข็มหนึ่ง ไหน
บนหลังคาเนี่ย ไหนวะ
ไม่ไหนแล้ววะ
บ้าบ้าไม่มี
ไปกดปุ่ม
กูหลอนเองกูหลอนเอง
เดี๋ยวใครขึ้นมาก็เดี๋ยวขึ้นมา
กดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
ไอ้ว่องไอ้ว่องครับ
ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นเร็วขึ้นที่ว่องขึ้นที่ว่องว่องไวว่องไวอุ้ย
ขึ้นได้ว่อง ย่องให้ไว
ย่องให้ไว
ไอ้เหี้ย Charger มา
เราให้ไวมาเร็ว
ชักเกอร์ชักเกอร์พร้อมแล้ว อยู่ใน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 
ไป ไอ้เชี่ย Spitter
อยู่ในเข้ามาอยู่ในเร็วๆ
โอ้โห
Spitter โอ้ย Spitter นะห้อง
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้เสียงเพลงแม่งมันมากครับเสียงเบสกรี๊ดเลย
ข้างหลัง เฮ้ยไป เฮ้ยไปไปเฝ้าหน้าไปเฝ้าหลังคนนึง
เฝ้านี้ให้ตรงนึงอืม
อยากได้สปาตาแม่งเท่ว่ะ
มาเลยสัตว์มา
เฮ้ยเจ๊
มา
อยากให้มันขึ้นมาครับอยากให้มันขึ้นครับ
ไอ้เชี่ย Spitter โอ้ยพิษ โอ้ยตกเอ้ยตก
โอ้โหติดอยู่นี่โอ้ตก
เฮ้ย Smoker ข้างล่างโอ้ยโดนแล้ว Smoker เฮ้ยช่วยกูด้วย
โอ้ย
เฮ้ยตัดยิงป่าดิเออ
อ้อเต็มเต็มหน้า
เดี๋ยว
เอ้
โอ้ย Boomer นะ
ย
Boomer หลังบ้าน Boomer หลังบ้าน ใครปาเบิดวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็วๆ
กูเองกูเอง
เฮ้ยสะพานมาแล้ว
ยังยังยัง
ไปเลยมารอมารอมารอครับมารอมาออเลย
มารอเร็วๆมาอ๋อเร็วๆอ๋ออ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกตกไอ้เหี้ยตก มารออ มาออเร็วมาอออออเรือ
เฮ้ยมาเร็วเฮีย
ช่วยช่วยก่อนแป๊บนึงครับ
เร็ว เทมเพชรดูดิดูดิมาไปแล้ว
เดี๋ยวครับ
ปาเบิดก่อนแรกเลย เร็วเข้ามาด
เร็วครับเร็วๆ
ิ เออเออสาปาเบิด โหเฮียจะตาย
เรียบร้อยครับ จบยังวะ
ยัง
ยังครับยังอีกไกลยังอีกไกล
ทำไมแบบนี้มันยากจังวะ
ยาก
บอกว่าอย่างนี้ว่ายังอีกไกลครับ
คือแบบว่าพยาบาลผมจะหมดแล้วครับ
โกงแม่งเลย
อืม
ผีลงน้ำ
ผังผังมองคำลง
ดูผีดิผีนั่นจุ่มจิ๋ม
คำมองยังอยู่ปะครับ
มองก่อนไหนมองเนี่ยมองคำ
เฮ้ยอย่าฟันกันเล่นดิ
เออใคร
มองคำเดือดมากเลยครับ
<laughs> หมอคำเดือด
มองคำอ่อนหนอมองคำ
ไม่รู้ว่าจะได้เสียงเข้ามาหรือเปล่า
มองคำ มองคำเดือด
พระพิสิทธิ์พระพิสิทธิ์
พระพระ
มึงน่าจะมีสิทธิ์ตั้งแต่มาเล่นแล้วนะครับ
พระถือปืนไล่ฆ่าคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออผี เฮ้ยขวาน
แอคครับ
แอค พิกแอค
เฮ้ยกูขอโฮมรันเยส โฮมรัน
ใครแม่งตีกูวะ
เอาแล้วก็เกิดปัญหาการขัด ความพิเศษครับ มันก็ยังมีสำหรับเฮ้ยชักกี้ชักกี้
จ็อกกี้ชักกี้ชักกี้ชักกี้พ่อมึงชักกี้
มึงนำเลยไอ้บูลินกูรู้มึงต้องโดนก่อน
ตะกล้องนะครับตะกล้อง
กูนำเอง
นั่นไงกูโดนเลย กูเห็นทำไมกูก็โดนขนาดคนอื่นกูยังโดนเลย
เป็นไงครับผมขออาบจากุซี่ก่อน
หืม
จากุซี่เนี่ย
คืออะไรครับ
กูตีอะไรวะ
นี่นี่
กูเจอยา
อาบน้ำ
เฮ้ยขวา
อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่บักขึ้นต่อ
โอ้ ชักฟุซี่
นี่กูเจอแท้ง
เฮ้ยแทงแทงนั่นไงแทงอู้
ไหน
นี่แท้ง
แทง แทงแทง
แทงน้ำ
แทงแทงโอ้แทงเจอเต็มเต็มเลยแต่แม่ง
กูอุ้มแท้งอยู่เอ็งอุ้มแท้งอุ้มแท้ง
แทงห้อง
แทงครับแทง
ไป แทงแทงจริงๆเลยแทงกูไม่เถียง
อืมแทงครับ
ลองเขียนดูเลยครับตก
เฮ้ยเชนซอเว้ย
แทงแบบนี้โอเคครับแต่ถ้าเจอ
ด้วยแท้ง
เฮ้ยยายายา
ผมขอครับ
โอ้ยยาเพียบเลยอุ้ยอุ้ยแม่งโดนใหญ่เลย
ช่วยครับช่วยกัน แมวครับ คือแบบเอาตัวรอดเป็นยอดดีครับ
เฮ้ยมันต้องไป
วิชารับ
เฮ้ยมานี่มา
โอ้ใครเขายิงวะสัตว์
เฮ้ยพวกมึงอะมานี่ เฮ้ยฮันเตอร์อยู่ไหน hunter เอ้ยหนีก่อน
ไปเรื่อยๆเลย
hunter อยู่ไหนไม่ได้เสียง
ใครจะเอาเลื่อยไฟฟ้ามาเอาครับ
เอาเฮ้ยมัน
หมองคามเอาไปเลย
ใครมันมีเพลงล็อกวะ
เลื่อยไฟฟ้าข้างหลังอะ
มันมีมาเยอะไง เพลงถึงล็อกน่ะ ดักรอตีหัวหัวกระบาล
ผมรอดักประตูแล้วกัน
ดักรอฟาด
ให้มาช่วยกันหน่อยดิตรงประตูอ่ะคนนึง
รอฟาดรอฟาดมี
ที่อยู่ที่ไหนในบ้าน
hunter hunter รอฟาดฟาด
โอ้ยใครจะโดนเนี่ย
โอ๊ะใครเนี่ย ตกน้ำแม่งเลย
เราจะกลับไปทำไมวะเนี่ย โดนลงบ้านเลย
เฮ้ยมองนี้ให้ลงไปไหม
กูตก
อืม
ไม่เห็นมึงก็โดดลงไป
โทษโทษโทษ
กระโดดนะ
ผิดกูผิดโอเคป่ะกูผิด
เฮ้ยมาตรงนี้ต่อไปไปเลยต่อเลย
วองกันไปวองเลยให้รีบจบจบคลิปไป
มาครับ
ฟาดหัวกระบาลแน่
กันไว้ก่อนครับตากล้องขอนำครับ เดี๋ยวกูโดนอีกอ่ะ
Guns here.
นี่
ตรงนี้มีปืน
ปัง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 อย่างนี้นะครับ
เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยจะถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยแทงแทงโอ้แทงอันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เจ๊ปาเปิดไฟก่อน
อืออือ
โอ้ช่วยกันปังปังปัง
เฮียโอ้ยตกเลย
โอ้ยเอาลงลงลง
อืม
โอ้เร็วๆครับเร็วๆไม่ได้แล้ว
ยิงอยู่เว้ยเว้ยแม่งลงหากูแล้ว
เอาแล้ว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 เฮฟตี้ดันตี้เรา
ไม่ยิงอะไรมาบ้างโอ้ยเอ้ยโดนแล้วเอือ
กูไล่เอาไม้ไปบอลฟาดฟาดฟาด
ตายนี้เออตายแล้ว
ฟาด ฟาด
แถวประชิดเลยครับ
ขึ้นมาต่อเลย เฮ้ยมันจะถึงบ้านแล้วนะเว้ยกูเห็นมันมีป้ายอยู่อะ
ตายแล้ว
ป้ายแล้วก็เขียนว่าบ้าน
คิดไงโอ้เขาคงไม่เขียนว่าบ้านเขาจะเป็นบ้านรูปพยาบาลป่ะวะ
เขาเขียนว่ารูปพยาบาล
เดี๋ยวครับว่องว่องมาเร็ว
มัน reload แบบโคตรลีลาปืนนี้
เห็นไหมเด็กมึงดูตรงกำแพงเด็เนี่ยโอ้เห็นไหม
ปืนนี้คือแบบ reload โคตรลีลา
เนี่ยดูตรงกำแพงดิมีรูปบ้าน
ไปเจอแพงเจอแพงแพงมาอีกตัว
อู้แทงแทงนั่นไงแทงอีกอะ
ไหน แพงเหรออ้าวที่ไม่ทัน
วางดิครับไหนลองวางดิครับ
ไปตรงนี้เหรอ
เฮ้ยโยนโยนไปกลางน้ำ
เอ้ยโยนไปกลางน้ำ
ต้องเดินไปเหรอ
แล้วก็
ต้องเดินไปปะ
เดินไปดิครับ
ไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
มา เลือดเยอะสุด
ตามน้ำตามน้ำตามน้ำเราต้องไปตามน้ำครับม็อบม็อบ
เอ้าไปไหนวะเนี่ย ไปไม่รอเลย
โอ้ยที่ใครยิงวะ
โอ้ไฟไหม้น้ำ
ตามเออไฟไหม้น้ำ
ใครยิงใครยิงอย่าให้กูรู้นะมึง
ไฟไหม้น้ำ โอ้ยจ็อกกี้ จ็อกกี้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 เหรอจ็อกกี้โอ้ยจ็อกกี้
ใครโดนไม่รู้ว่าผมนำก่อนเอ้ยอะไรวะ
ไอ้ย่า
ห้องเหรอห้องเหรอห้องเหรอ
อุ้ยลูกซองโอ้ยอยากได้มาก แรงสุดหมด ช่วยตาเปิดเถอะ
ไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้ตาเข้าไปทำไมระเบิด
เออเรียบร้อย
ไอ้ควย
มองคำ
บางนี้ครับบางนี้ครับจบจบด่านแล้วจบด่านแล้ว
จะจบแล้วครับ
เฮ้ยจบแล้วเฮ้ยเจอประตูแล้ว
รีบรีบปิด part ครับ
เร็ว เฮ้ยเข้าไปดูของกันเร็วเลยเดี๋ยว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 
โดโดดีโดดีโดดีโด
ขังไอ้ตาลนะครับไอ้ตาลอยู่ข้างนอก
ไอ้ตาอยู่ข้างนอก ตาลมาไอ้ตาลมานี่
ไอตัว R นี่คือย่อมาจาก reload ใช่ไหม
เฮ้ยช่วยตาลก่อน
ไอ้มองคำครับมองคำมาช้าจังวะ
มองคำ
Hold up, gonna heal.
ปล่อยแม่งตายเลยปะ
อย่าบอกครับ คุณกดผิดปุ่มปะครับ
ก็มันติดผีไง
ไปตามมองคำก่อนครับ
Get inside.
ไปช่วยมองคำก่อนผม
มอง
น้องคำ
รอใน
คำเป็น
มานี่
ห้องแล้วกัน
ควายครับมองคำเป็นควายอะไร
ข้างหลัง น้องคำมานี่
มองคำเป็นควายอะไร
น้องคำหมอคำ
Get inside.
ยังเดินช้าอยู่ครับ
เป็นเป็นเหี้ยอะไรครับ
ต้องเร่งต้องเร่งต้องฟันต้องเร่ง
มองคำเดินช้าจริง
ต้องเร่ง
เป็นเป็นเหี้ยอะไรครับ
ไป เดี๋ยวต้องเร่งต้องเร่ง
อะไรตบมองคำ
Everybody inside.
ไปเอาไอ้เหี้ย
เอาละครับ เราก็จบ
มึงมาแล้วมองคำมึงยืนเอ๋อยืนเอ๋อ
เร็วๆครับรีบปิด part
ยืนเอ๋อ
Inside.
ไอ้ยิงคงกับเรื่องประตูเลย เป็นควายใช่ไหม
เปิดได้เปิด
ยิงด้วยยิงด้วย
ปิดเออวันปิดไอ้เหี้ยเข้าประตู
เออกว่าจะจบไอ้เหี้ย
อยู่กับพระเดชครับ
ไม่ได้